ซูชิ น่ากินอ่ะ น่ากินน่ากินน่ากินเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา ร้านขายของมือสอง โอ้ยหิวมากเลยอ่ะหาอะไรกินดีกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นย่านเลยย่านของทุกอย่างรวมถึงของกินด้วยและที่สำคัญนะเวลาหญิงมาก็จะต้องหาอะไรย่างๆ กินเฮ้เจอแล้วเดี๋ยวเข้าไปกินยากินิคุดีกว่า อันนี้หญิงสั่งอันนี้มาหญิงอยากกิน พริกย่าง คือเคยกิน มันก็ไม่เผ็ดแล้วมันก็อร่อยอ่ะแล้วก็นี่สั่งไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่อะ แล้วก็สั่งนี้มานี่ ที่เคยกินเนี่ยมันจะมีหมูมีไส้หมูเนาะแต่ที่ร้านเนี้ยเขามีแต่เนื้อกับไก่แล้วก็เนื้อแกะไม่มีหมูก็เลยสั่งไก่มาซึ่งอันนี้น้ำก็จะเป็นน้ำทงคตสึนะคะเพราะมันเป็นน้ำข้นๆเนาะอันนี้มาแล้วเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะรสชาติมันก็จะแบบว่าหอมๆนัวๆนิดนึง ที่บ้านเราไม่มีนะแบบเนี้ย มันไม่อร่อยเท่านะ เรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันดีกว่าว่าเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ในแอปมันมีบอกปะ ไม่มีหรอ ก็อร่อยนะคะอร่อยด้วยแล้วก็ เราควรจะกินให้หมดด้วยนะเพราะว่าในส่วนตัวหญิงนะหญิงมองว่า ทุกอย่างที่มันเป็นอาหารให้กับเราอ่ะเขาก็คือสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะสปีชีส์ใดก็ตามนะคะเขาได้เสียสละแล้วเราก็ต้องกินให้คุ้มค่ากับที่เขาเสียสละชีวิตของเขามาให้เรานะคะนี่ค่ะก็อย่างที่เห็นได้เลยล่ะค่ะโอเคไปจ่ายเงิน 6,466 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ เฮ้ยใช่ไหมโอ้แบงค์หมื่นโอเค <laughs> ก็ 10,000 เยนก็ประมาณ 2,000 10,000 เยนก็ประมาณ 2,400 บาท ตอนนี้ 6,466 เยน ก็ 1,300 ป่ะ 6,400 เยนอ่ะเรียบร้อยแล้วได้รับเงินทอนแล้วป่ะเดี๋ยวเราหาเดินเที่ยวต่อซึ่งตรงนี้เนี่ย ตรงย่านนี้ทั้งหมดเลยก็จะมีหูด้วยดูดิเพียบเลยแล้วแต่จะเลือกกินเลยป่ะ ข้ามไปนู่นเขาบอกว่าป๊อปมาร์ทอยู่ทางโน้นเราก็ดู GPS แล้วเดี๋ยวเราเดินไปกัน มีคนถ่ายภาพ wedding ด้วย เป็นภาพที่สวย ความหลากหลาย ของการแต่งกายชัดเจนมากแล้วก็ หญิงว่าดีนะมันเป็นอิสระของเขาอะแล้วก็แบบ มองว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นรสนิยมเนาะและหญิงเองก็ได้เห็น มีร้านขายด้วย นะ หญิงก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งอันนี้ไม่รู้นะ โอ้ยสงสารคนที่เขาเห็นเราอะสิ <laughs> นะก็
ไม่มีใครเห็นหรอก
<laughs> เอาเป็นว่าเราจะแต่งอย่างไรก็ได้แบบที่เรามั่นใจนะคะ เพราะว่าเป็นสิทธิ ของเราขั้นพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะไปเดินกันต่อไปลมค่อนข้างแรงนะอากาศเย็นแหละ แต่คนญี่ปุ่นที่นี่เขาก็แบบดูชิลๆนะเขาคงจะชอบ ถ้าที่นี่ก็ถือว่าอากาศกำลังดีนะแต่สำหรับตัวหญิงเนี่ย หญิงก็ หนาวอ่ะ <laughs> ดูดิ